สวัสดีครับผมเจนสารบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีค่ะแม่แจ็คอีสานบ้านเกิดคนภูวัวค่ะ
เนี่ยพี่น้องครับผมกะย่างกันมากับมาตำเลยพี่น้องผม
ตำ
ตำเฮ็ดเลยพี่น้องผมเฮ็ดละโงก
ตำของแท้พี่น้อง ตำของแท้กระโพดกระโพกโมกแตง
ของแท้พี่น้องครับผม นะ ของแท้ตามเคยพี่น้องครับผม
ของแท้ บานเบิดพี่น้องโอ้ยค่อยได้เสียดาย
อื
อื้อหือ
ม
มึง โอ้ยหัวสั่นหัวคอน เบิ่งพี่น้อง
โอ้พอดีเป็นจุ่มเลยพี่น้องครับผม
เล็กๆแห้งมัน มันมีใครบ่เนาะนี่เนาะ
ไงมันก็สิเอาเบิดแล้วก็สิได้เคลียร์ตัวเคลียร์ก่อนนั่นย่างมาเด้อ ให้มันสิเหยียบเด้ฮะ
โอ้ย ข่อยก็บ่เคยเคลียร์เนาะ
เนาะ
โอ้พี่เด้อ
พูดได้เห็นนี่บ่เห็นนี่บ่
โอ้พี่เด้อ
เห็นนี่บ่ใครเห็นว่าแล้ว
โอ้ยบ่แม่นเหยียบแล้วบ่ซะอ้ายอิหยังซะอันนี้มัน
อ้าย บ่แม่นขามันนั่นแหละขูดลงปาด
บา
เสื้ออันบ่
อืม เสียเน่ามัน
ลองเคลียร์มึงเด้อ
อืมพี่น้องเอ้ย ว่ามันใครอันนั้น
พี่น้องครับผม สามไข่
ว่ามันใครแล่นพี่น้อง
<laughs> โอ้โหพี่น้องครับผม
พอดีงาม
โผดโพแท้นี่ เกิดเริ่มเกิดแล้วพี่น้องครับผมแต่ว่าหันมันก็ จังใดมาจากถ้าฝนอยู่บ่เฮ็ดเฮ็ดก็เลย
มันห่อนแดดอยู่เด้
ถ้าฝนอีกก็พร้อม
มันถ่าฝนน้ำบ่เบ็ดเด้ บ่เข้าใจนะกันพี่น้องเอ้ย
นี่ครับผม
เกิดถ่าฝนมาเลย
เบิ่งเด้อพี่น้องครับผมพุ่นล่ะ เฮ็ดเพิ่งก็มี พุ่นเฮ็ดละโงกอีกพุ่นน่ะ
เคลียร์กัน
ฮะ
เคลียร์หาก่อน ยันเหยียบไข่มันว่าท่าน
ฮะ นั่นเดี๋ยวใคร มีบ่เฮ้
จังหวะ
มีอีกบ่
ท่านอยู่ เคลียร์หามันก่อน โอ้เป็นบานเฮ้ย มันพอได้แก้วอยู่บ่เนี่ย
ทำความสะอาดยังไงครับผม บ่เป็นหยังซ่าครับบ่เป็นหยังบ่มีคนมาแย่งครับผม <laughs> มีคนมาแย่งกันซ่าจังหน่อยก็ได้บ่เป็นหยัง อืมคือว่าปาดอันออกเนี่ยไม่จากแล้วค่อยปาดบ่ เก็บซะก่อนก็ได้
ดอกหักดอกมันทำบ่
อืม ดอกกับขามันหมุน ได้มันแตกนะ
ถุงเท้ามันก่อน
ถุงเท้า เอาไว้บ่เอาจงไว้แล้วนะ
เอาให้เถอะจ้ะ
กินบ่คักครับผม คันกินคักก็คือว่ามันจุ่มๆอยู่ ถุงเท้ามัน
เกี่ยวมันกันพี่น้อง
เชี่ย
ยานมันเหยียบ
เสื้อลายมันก็แห้งไงเราเสื้อมันอันนี้มันอิหยังแค่นี้ บ่แม่นเนาะตาลายเอาเอาเฮ็ดผึ่งก่อนนะจ๊ะ
โอ้โหเห็ดเผิงก็มีด้วย
เฮ็ดผึ่ง
อือหือ ดิเห็ดเผิงอันนี้กะคุณน่ะ
นั่น พูน่ะ
ล่มนานาดอยู่
เคลียร์ไปยัง
เอามันบ่เห็นนะ
โอ้ย
โอ้โห หม่องเดียวได้เห็ดเทิงเห็ดเผิงเทิงเห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาสัมปี
พี่พี่พี่โอ้ยดอกมันมนหมดเลย กำลังเป็นจี
เฮ็ดผึ่งอันนี้ยังอันนี้ผึ่งกอ
เห็ดเผิง อันนี้
ขายเฮ็ดผึ่งกอที่อยู่ห่มกอนี่ ห่มกออยู่ตรงนั้นมาจาก
หอมโกหอมโกเห็ดโกหั่นแหละ คุณน่ะดอกงามๆแข็งๆพี่น้อง
อือหือ
งามแต่ว่าแซ่บๆตัวนี้มันมันแข็งดีไหม
นี่ เป็นตะหวานขนาดเลยว่ะ เคลียร์ไปด้วยคือจะเป็นนุ่นๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อันนี้เอออยู่แถว บ่มีเนาะ คือสิมีใช่ไหมติ
ไม่ได้แก้วเดียวนี่บ่ ไม่เบิดเลย
อ๋ออยู่รอบๆยังไม่ได้เบิ่งรอบๆไปล่ะ หุ่นเฮ็ดผึ่งดอกหนึงอยู่พูนหุ่นไม่จ๊ะ เห็นบ่หุ่น
ไกลๆขึ้นบ่
นี่ เห็นบ่
เห็นอยู่ในในพุ่น
อืม
นี่หลืบพุ่น เบิ่งเฮ็ดหูเดียวข่อยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหูเดียว
ข่อยสิได้แก้วอีหลีเลยนี่
ครึ่งกระตา
นี่คนนะ
มันบานกับปิ้งป่วนจุ่มๆนี่เพื่อฮอดตอนแรกสิบ่บานมันไม่จัก
จังหวะ
หาไปหามาเนี่ย หาไปหามาเพื่อ กลับมาที่งานบานเพื่อเว้อว่า ได้กินหลายอันเก่าอีก
ได้กินหลายจังเก่าแล้ว
<laughs> เอ้าคือสิบ่มีเบิดแล้วล่ะช่วงหมู่นี่ฮะ คุณไปเอาเขาไปเอาอัน เฮ็ดเผิ่งเนี่ย คือช่วงดอกงามๆ
งามอีหลี
หึ
งามเด้ โอ้คักอีหลีเฮ็ดเผิงอันนี้
โอ้เฮ็ดเผิ่งพี่น้องครับผมงั้นดอกงามเป็นตาแซ่บแต่อันนี้ อิหยังขาวๆเป็นขาวๆมาจาก
เฮ้ย
นี่ปลานี่แม่นบ่ เบิ่งว่ะเบิ่งคือยังเป็นขาวๆอะนะ มันเป็นไข่อิหยังไม่จักเบิ่งลองเคลียร์เบิ่งดูฮะ
โอ้ยดูนี่
พู้นแหมอยู่ขวดน้ำมันน่ะไปทางพุ่นแหละ อยู่ทางใต้นะ เห็นบ่
ใครอยู่ไสเด่น
จังวะ
ใครมีใครมี
เอ้าบ่มีก็บ่มีซะ ไปพี่น้องครับผม อ่ะทำไม อ่ะเอามีด นี่บ่หั่นน่ะ
เด่น
เห็นเหรอวะ เอาสิบอกค่อยว่าเห็น
มันบ่คือใบไม้คักเนาะ เฮ็ดอันนี้แข็งได้ดี
เออเป็นแต่แซ่บยังวะ
อืมก็จะหวานดีวะ
อืม ไปพี่น้องครับผมหา ต่อไปอีกเชื่อพอได้เฮ็ดละโงก
เห็นตรงนี้กัน
อืม นะพี่น้องครับผม อืม นะ ดอกนุ่มๆเลย ออกแล้วมั้ง มันคืออยากเป็น มันคืออยากเป็นเทาๆวะ
เชื่อครับผม
โอ้มันเฒ่าแล้ว นี่ นี่ครับผมอยากเฒ่าแล้ว ไว้เสื้อ โอ้ โอ้ยมาพอกันซ่ากันไปโพด นี่ครับผม ได้อยู่แบบนี้ โอ้เฒ่าแล้ว เฒ่าเฮ้ยเฒ่าเบิดแล้ว ดอกนุ่มๆก็เฒ่า บ่ ไปพี่น้องครับผม คนละแบ่งสาม คนละสาม นี่ครับผมอืม นี่ผึ่งน้อยๆเนาะ เฮ้ยผึ่งกออีกแล้ว อยู่ห่มกอนี่ โอ้ดอกงามแท้นี่จะหวานแท้ นี่ครับผม มากันสองคนคือเก่าเลยพี่น้องครับผม เพราะว่าไม่จักลงไป โอ้มันค่อนข้างเท่าเลยป่ะ ค่อนข้างเท่าแล้วบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกดอกนึงเห็นอยู่บ่ นี่นี่เออละ ไปพี่น้องครับผมหาต่อ ไปเรื่อยๆ เนี่ยพี่น้องครับผมโอ้ยางมา มาพ่อต่ำเลยบาทนี่ เป็นละโงกพี่น้องครับผม งัด นี่ครับผม นี่พี่น้องครับผม อืม โอ้ใส่โทรศัพท์สไตล์มันก็บ่อยากคักปานใดแต่ครับผม อยากสั่นหน่อยเด้อ นี่ครับผม ค่อยอันนั้นตีนที่หลัง นี่ อืม โอ้ดอกงามครับผม ขุดเอาเลย นี่ครับผม เดี๋ยวเอาซองดอกกันก่อน นี่ครับผม โอ้ดอกงามมีดอกนี่ เสียเป็นยังไง อ้าวเฮ็ดยังไง โอ้มัน แปดดอกเอ้านี่ดิ เก้าตัวนี้ นี่ครับผม นะครับผม ผมมัน ซ่อมซ่อมตีนมันซะก่อน โอ้ยตะกตากับความเนี่ย เอาพี่น้องครับผมก็ถ้าติดตาม ต่อไปครับผมว่าเอ้านี่ดิเห็นดิโอ้ ได้อยู่มีอยู่มีอยู่พี่น้องครับผม เห็นไหม เห็นไหมครับผม อืม ไป นี่ครับผม เดี๋ยว เอ้านี่ดิ โอ้โห นี่ครับผม สามไข่แล้ว อันนี้สี่เอ้า โอ้โหพี่น้องครับผม อืม เดี๋ยว ยังเคลียร์ไปเพลงพ่อบัดนี้ เอานี่ดิ โอ้โห นี่ นี่ครับผม ปาด เดี๋ยว มือเอามือเอามือเคลียร์ย่าน เอาเดี๋ยวผมไปฟังมันก่อน เฮ็ดยังไงเนี่ย เคลียร์กัน เอานี่ดิ โอ้เอามงคือบ่เคลียร์ว่ะ โอ้มานำกันบ่เคลียร์ย่างไปใช่ละ เอานี่นะ โอ้โหพี่น้องครับผมเคลียร์ไปให้ถึก ไปเรื่อยบาทนี่ เดี๋ยวเส้นโทรศัพท์โอ้ยเสียดายนะพี่น้องครับผมว่าเดี๋ยวกล้องมันนะ โอ้เอามง เอาไปไปใส่ละ บ่มาเอาเฮ็ดนำกันบาทนี่ ฮะ เออ โอ้อามงมันคือบ่เคลียร์นี่เฮ็ดหลายอยู่เด้ นี่ไหมพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมเคลียร์ไป เรื่อยๆสักกัน ให้เคลียร์ไปให้พ่อเลย เอานี่ดิ <laughs> นี่ครับผม เคลียร์ไปให้พ่อ เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวให้ผมเคลียร์กันเด้อ ขออนุญาตเคลียร์ก่อน งั้นก็อยากอยากสั้นๆยังไงครับผม โอ้ย สายเชียร์มาแล้วบาทนี่ โอ้ยเอาพี่น้องครับผมให้ผม อนุญาตเคลียร์ซะก่อน เนี่ยพี่น้องครับผม โอ้โห ผลงานพี่น้องครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาอันมาก่อน เอาไข่อันมาก่อน นี่ครับผม เยอะเคลียร์อย่างเงี้ย เออเอองาม นี่ครับผม เดี๋ยวผมเอาไปกองไว้ทำกันครับ อ๋อนี่ดิ โอ้ พ่อ เชียร์ไปเชียร์มาพ่อ โอ้ ได้ไง เอาพี่น้องครับผมนี่ละได้ใช่ไหมละ นี่ นี่ครับผมก็ได้ได้ใช่ไหมล่ะ กล้องเอ้ยกล้องเอ้ย นี่ครับผมได้กันเลย โอ้ รวมกันกัน เนี่ยครับผม โอ้โหเบิ่งผลงาน พี่น้องครับผม เอาเดี๋ยวให้ผมมันซ่อมกันครับผม ผมซ่อมกันเด้อ ซ่อมตีนมันก่อนยามันเปื้อนมูนะครับผม อุตส่าห์เฮ็ดงามๆเดี๋ยวมันจะเปื้อนครับผมเอาแค่นี้ก่อน เนี่ยพี่น้องครับผม อืมเฮ็ดเพิ่ง เพิ่ง ก่อตัวนี้ นี่ครับผม ดอกมันจะแซ่บ อันซ่อมตีนแล้วก็ได้ใช่ไหมพี่น้องครับผมก็ ก็ซ่อมตีนนั้น อ่า ลองเบิ่งครับผมเพราะว่าผมก็บ่เป็นวันใดครับผมซ่อมตีนกันเลย นี่แหละได้พอได้ใช่ไหมแล้วครับผม ไป เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเพิ่ง นี่นะพี่น้องครับผม เฮ็ดเพิ่ง เอ้ามันอยากมันอยากเน่าตัวนี้ นี่ขามันคือหลุดว่ะ ใส่เยอะเหรอ โอ้เป็นไง ครับ โอ้มันอยากเปื่อย ขึ้นล่าแล้วครับผม อืมได้อยู่นี่ดอกนี่ ได้อยู่ครับผมนี่ นี่พี่น้องครับผม เอ้า กะย่างมาพออันนั้นแล้วก็สิ เมื่อเลยพี่น้องครับผม เพราะว่ามันอ่าจะค่ำละ ครับผมก็เอาใบตองปิดอัน ข้างหน้าไว้แล้วย่านเห็ดมันนั่นแห้งครับผม กะสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนดีบ่ดีจังใดกะ ขอโทษขออภัยพี่น้องครับผมเพราะว่ามัน จำเป็นครับผมโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์ถ่ายเอา เพราะว่า กล้องลืมเอา memory card มาพี่น้องครับผมก็เลย เอามากับซ้ำบ่เอามาเลยพี่น้องผมกล้องก็เลยก็ได้ใช้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเอาครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆคือเก่าเลยครับผม ให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณสวัสดีครับผม